สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ 511 หมู่ 7 ถนนชาญศิลป์ ตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ มีเขตบริการ 8 อำเภอ มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด 212 แห่ง มีนักเรียนจำนวน 33,505 คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 2,747 คน
คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ประกอบด้วย 1. นายเดือนทองกุลประธานอนุกรรมการ 2. นายวุฒิชัย ชัยภูวนาถอนุกรรมการนายอำเภอ 3. นายเดชคำมงคลอนุกรรมการผู้แทนกสจ 4. นางสาวนลินีทีหอคำอนุกรรมการผู้แทนกคศ 5. นายสมควรภูมิพันธ์อนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารงานบุคคล 6. พันตำรวจเอกนาคินพลโยธาอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย 7. นายอภิชาติคำเพชรอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาหรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคล 8. นายภัยเวียงอินอนุกรรมการผู้บริหารสถานศึกษา 9. นางพิกุลการราศีอนุกรรมการครู 10. นางจินตนาบัวนาคอนุกรรมการบุคลากรทางการศึกษาอื่น 11. นายวรรณทีศรีโนนยางอนุกรรมการและเลขานุการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ นายเอกนรินทร์โงนมณีรองผู้อำนวยการสพปผู้ช่วยเลขานุการ วิสัยทัศน์ องค์กรสมรรถนะสูงสร้างคนดีมีคุณภาพมีความสุข พันธกิจ 1 จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง สู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน 2. พัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัยแก่ผู้เรียน 3. ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน 4. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 5. เพิ่มโอกาสความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม 6. พัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษาที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ 7. จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 8. พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาทุกระดับด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ดิจิตอลเทคอำนาจหน้าที่อกคศเขตพื้นที่การศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ.
2547 มาตรา 23 กำหนดให้อกคศเขตพื้นที่การศึกษามีอำนาจและหน้าที่ ดังต่อไปนี้ 1. พิจารณากำหนดนโยบายการบริหารงานบุคคลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งการกำหนดจำนวนและอัตราตำแหน่งและเกลี่ยอัตรากำลังให้สอดคล้องกับนโยบายการบริหารงานบุคคล ระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด 2. พิจารณาให้ความเห็นชอบการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา 3. ให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับการพิจารณาความดีความชอบของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาและข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา 4. พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการทางวินัย การออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ 5. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการเสริมสร้างขวัญกำลังใจการปกป้องคุ้มครองระบบคุณธรรม การจัดสวัสดิการ และการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา 6. กำกับดูแลติดตามและประเมินผลการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา 7. จัดทำและพัฒนาฐานข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษา 8. จัดทำรายงานประจำปีที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในหน่วยงานการศึกษาเพื่อเสนอกคศ 9. พิจารณาให้ความเห็นชอบเรื่องการบริหารงานบุคคลในเขตพื้นที่การศึกษาที่ไม่อยู่ในอำนาจและหน้าที่ของผู้บริหารของหน่วยงานการศึกษา 10. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ กฎหมายอื่นหรือตามที่กคศมอบหมาย การจัดทำระเบียบวาระการประชุมและรายงานการประชุมอกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ 1 กำหนดปฏิทินการประชุมประจำปีเสนออกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬสัปดาห์สุดท้ายของเดือนหรือตามความจำเป็นเร่งด่วน 2 สพป.บึงกาฬรวบรวมเรื่อง ระเบียบวาระที่จะเสนออกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬจัดทำระเบียบวาระประชุม 3 เชิญประชุมอกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ 4 แจ้งวาระการประชุมล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วัน 5 ดำเนินการประชุมอกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ 6 นำมติแจ้งผู้เกี่ยวข้องดำเนินการจัดเก็บเอกสารและรักษาเอกสาร สพป.บึงกาฬเบ่งบานด้วยคุณภาพขอบคุณครับ